สวัสดีครับเพื่อนผู้รับใช้ทุกท่าน รายการเพื่อนผู้รับใช้ Series ตอนนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพระธรรมโอบาดีห์ เอกลักษณ์ของพระธรรมโอบาดีห์มีสองอย่างด้วยกัน คือพระธรรมเล่มนี้มีแค่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ทำให้เล่มนี้เป็นเล่มสั้นที่สุดในพระคัมภีร์ นอกจากนั้นมันมีหัวข้อหลักคือพระเจ้าจะทรงลงโทษเอโดม แล้วเอโดมนี่คืออะไร เอโดมนะครับคืออาณาจักรเพื่อนบ้านของอิสราเอล และตั้งอาณาเขตอยู่อีกฝั่งหนึ่ง คือฝั่งตะวันออกของทะเลเกลือ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทะเลตาย เอโดมและอิสราเอล เป็นเชื้อสายเดียวกัน เริ่มต้นจากอับราฮัม ซึ่งอับราฮัมแต่งงานกับซารานะครับ คู่นี้มีลูกชื่อว่าอิสอัค และอิสอัคแต่งงานกับเรเบคา แล้วอิสอัคกับเรเบคามีลูกฝาแฝดชื่อยาโคบกับเอซาว เมื่อเราอ่านในพระธรรมปฐมกาลแล้ว ปรากฏว่าพี่น้องสองคนนี้มีความสัมพันธ์ที่เครียด ซับซ้อนและวุ่นวายตลอด เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปีมาแล้ว ครอบครัวของทั้งยาโคบกับเอซาวเติบโตเป็นชนชาติแล้ว คือชนชาติอิสราเอลและชนชาติเอโดม และสองชนชาตินี้มีความสัมพันธ์ที่เครียดและซับซ้อนเช่นเดียวกัน ผู้ชมอ่านพระธรรมกันดารวิถีบทที่ ยี่สิบ เพื่อได้ตัวอย่างนะครับ เขาต่อสู้กันตลอดและทำสงครามกันหลายๆครั้งในประวัติศาสตร์ ถึงแม้เขาเป็นพี่น้องกันอย่างแท้จริง แล้วความเป็นพี่น้องกันถูกทรยศเสีย เมื่อชาวบาบิโลนโจมตีกรุงเยรูซาเล็มให้แตกและล้มลง คือชาวเอโดมร่วมมือกับทหารบาบิโลนและช่วยเขาในการโจมตีกรุงเยรูซาเล็ม ชาวเอโดมจำนวนมากสู้รบข้างเคียงทหารบาบิโลน ช่วยในการจับฆ่าและปล้นชาวยูดาห์ที่กำลังอพยพหนีออกจากกรุงเยรูซาเล็ม นอกจากนั้นแล้วชาวเอโดมใช้ประโยชน์จากชาวยูดาห์อีกด้วยกล่าวคือชาวเอโดมเข้าพื้นที่ที่เคยเป็นของยูดาห์และชนะหมู่บ้านและเมืองต่างๆของยูดาห์ ชาวเอโดมริบของที่มีคุณค่าข่มขืนผู้หญิง และใช้หมู่บ้านต่างๆเป็นที่อยู่อาศัยของเขาเอง ข่าวดีที่มาถึงอิสราเอลผ่านทางโอบาดีคือองค์พระเป็นเจ้าจะให้ให้เอโดมรับผิดชอบสิ่งอันโหดร้ายที่เขาเคยทำกับชาวยูดาห์พี่น้องของเขา ผู้ฟังครับ พระธรรมโอบาดีมีสองส่วนด้วยกันนะครับ คือข้อหนึ่งถึงข้อสิบสี่และข้อสิบหกถึงข้อยี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสี่ ประกอบด้วยคำกล่าวหาชาวอีโดมโดยโอบาดีเน้นถึงความภาคภูมิใจของชาวอีโดม คือชาวอีโดมได้คิดว่าเขาเองดีกว่าฉลาดกว่าเก่งกว่าชาวยูดาห์หลายเท่า นี่ทำให้เขาไม่ยอมช่วยเหลือชาวยูดาห์แต่กลับช่วยเหลือชาวบาบิโลนในการโจมตียูดาห์และกรุงเยรูซาเล็มพระเจ้าตรัสกับอีโดมว่า พระองค์จะนำชาวอีโดมลงมาจากที่สูงของเขาและตรัสอีกว่าพระองค์จะทำลายความภาคภูมิใจของเขาและเพื่อโจมตี อาณาจักรอีโดมเมื่อผู้อ่านได้อ่านข้อกล่าวหาและคำประกาศการทรงลงโทษอีโดมแล้ว ผู้อ่านน่าจะสะดุดในข้อที่สิบห้า เพราะดูเหมือนว่าหัวข้อเปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลัน ข้อสิบห้าอ่านว่า วันแห่งพระยาเวห์มาใกล้เพื่อต่อสู้ประชาชาติทั้งสิ้นเอ๊ะทำไมหัวข้อจึงเปลี่ยนแปลงไปนะครับ นักตีความหมายพระคัมภีร์อธิบายว่าข้อสิบห้านั้นเป็นข้อต่อหรือเป็นข้อเชื่อมระหว่างส่วนแรกคือข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสี่และส่วนที่สองคือข้อสิบหกถึงยี่สิบเอ็ดของพระธรรมโอบาดี โดยในส่วนที่สองโอบาดีพูดถึงวันแห่งพระยาเวห์ที่ผู้ชมคงรู้จักจากพระธรรมโยเอลในรายการเพื่อนผู้รับใช้ Series อยู่แล้วนะครับ ในวันแห่งพระยาเวห์นั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงโทษคนหยิ่งผยองทุกๆคนในทุกชนชาติทั่วโลกใบนี้ พระองค์เคยต่อต้านความภาคภูมิใจของชาวเอโดมอย่างไงพระองค์จะทำลายความหยิ่งผยองของชาวโลกทั้งสิ้นอย่างนั้นในวันแห่งพระยาเวห์ในที่นี้เป็นที่น่าสนใจว่าในภาษาฮีบรูคำว่าอีโดมกับคำว่าอาดัมคือมนุษย์เขียนด้วยพยัญชนะสามตัวเหมือนกันมีแค่สระที่เปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยเท่านั้นการขึ้นลงของอีโดมทำให้เราสามารถเห็นว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะคัดค้านความภาคภูมิใจ และความทารุณโหดร้ายระหว่างทุกชนชาติและทุกคนในวันแห่งพระยาเวห์นั้นเองแต่องค์พระผู้เป็นเจ้ามีมากกว่าเพียงคำพิพากษาอย่างเดียวเท่านั้น ในย่อหน้าสุดท้ายของพระธรรมอุบาดี จบลงด้วยอนาคตที่สวยงามและเต็มไปด้วยความหวัง องค์พระผู้เป็นเจ้าจะสถาปนาแผ่นดินของพระองค์เหนือเยรูซาเล็มใหม่ พระองค์จะครอบครองเหนือทุกคนที่จะได้รับความรอด เพราะเขาไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าในวันแห่งพระยาเวห์นอกจากนั้นแผ่นดินของพระเจ้าจะไปถึงอาณาจักรเพื่อนบ้านในปาเลสไตน์อีกด้วย แล้วชาวอิสราเอลมีส่วนในการปกครองเหนือแผ่นดินต่างๆเช่นเดียวกัน และที่สำคัญที่สุด ชาวอิสราเอลจะครอบครองอาณาเขตที่เคยเป็นของเอโดม ทำให้เราเห็นภาพรวมของพระธรรมโอบาดีห์ชัดเจนมากยิ่งขึ้น บนโลกใบนี้หลายคนต้องทนทุกข์เพราะความภาคภูมิใจของคนอื่น ทนทุกข์เพราะคนอื่นใช้ความโหดร้ายทารุณ ทนทุกข์เพราะคนอื่นใช้ประโยชน์จากเขา ในสถานการณ์อย่างนี้ โอบาดีสร้างความหวังกับทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระเจ้าว่า เมื่อพระเยซูจะเสด็จกลับมาเป็นครั้งที่สอง คนสุดท้ายจะเป็นคนแรก และคนแรกจะเป็นคนสุดท้าย สักวันหนึ่งพระองค์จะนำแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ทั่วโลก และนำการรักษาให้หายเข้าสู่ชนทุกชาติ ในส่วนของรายการเพื่อนผู้รับใช้ Series ตอนนี้ผมขอขอบคุณผู้ชมทุกๆคน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ